สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามา เล่าสู่กันฟังนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับปีชงและการสะเดาะห์เคราะห์ต่อชะตานะครับ เพราะฉะนั้นในเส้นทางที่เราไปทำเส้นทางการดูดวง ก็ดี การทำพิธีกรรม ต่างๆก็ดี หรือแม้แต่การ มูทัวร์มูไหว้พระเสริมดวงเฮง ทุกประการเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของผู้คน นะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะทำงานในเรื่องพวกนี้มาตลอด 20 ปีเนี่ยก็จึงเป็นอะไรที่เราก็สั่งสมประสบการณ์ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ จากเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือจากประสบการณ์การทำงานเคสต่างๆ หรือแม้แต่กูรูนะครับกัลยาณมิตรสินแสอาจารย์ต่างๆนะครับพระสงฆ์องค์เจ้าหลวงปู่หลวงพ่อนะครับทุกท่านนะครับทุกๆเส้นทางสายที่เรามีประสบการณ์ร่วมกันและก็ได้แชร์ประสบการณ์หรือได้ทำงานร่วมกันล้วนแล้วแต่สั่งสมนะฮะเรื่องราวเหล่านี้มา เพราะฉะนั้นการที่เกี่ยวกับเรื่องสะเดาะห์เคราะห์ต่อชะตาหรือปีชงนะครับจึงเป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้เห็น หลายๆ case study หลายๆเคสตัวอย่างมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ปีชง ปีมะเมียปีม้าไฟ ปีชงก็คือปีมะเมียปีชวดนะฮะในการชงตรง ร่วมชงคือปีเถาะกับปีรากานะครับเพราะฉะนั้นรากาที่จะเข้าสู่อายุนะครับ45 คือ 44 เข้าสู่ 15 หรือปีชวดเนี่ยจะเป็น 4 41 จะย่าง 42 40 ย่าง 41 11 ย่าง 42 โดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อายุเหล่านี้มันจะเป็นอายุเกณฑ์ยิ่งใครที่เป็นปีชงแล้วตกช่วงของเบญจเพสตามที่กล่าวไปคลิปก่อนๆนะครับ อายุ 10 20 30 40 50 60 70 ตก0 15 25 35 45 ตกเลข 5 อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเบญจเพสอีกรอบหนึ่งหรือ 17 47 57 67 77 เลข 7 ดาวปะปะเคราะห์ดาวเสาร์นะครับ เลขอื่นเลข 1 เลข 3 นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชัดเจนเลยก็คือเลข 0 เลข 5 เลข 7 แบบนี้เป็นดาวปะปะเคราะห์เป็นสื่อสารนำพาเป็นสื่อสัญลักษณ์ตัวเลขที่จะนำพาบ่งบอกให้เรา มีการเตือนสตินะครับ ให้ข้อคิดกับเราไว้ว่า ให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตทำจิตใจให้มีสตินะครับ แล้วก็ ดำเนินชีวิตตัวเองเนี่ยตั้งรับเรื่องราวต่างๆให้ดีนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนเกิดมากเกิดน้อยนะครับ เกิดมากเกิดน้อยเกิดเยอะแค่ไหน อันนี้ก็สุดแท้แต่ว่าบุญบาปกรรมเวรแต่ละคนสะสมสร้างมาหรือการใช้ชีวิตของแต่ละคนที่จะประมาทแค่ไหน มีสติแค่ไหนระมัดระวังแค่ไหน แต่ถ้าระมัดระวังแล้วยังดำเนินการใช้ชีวิตไปอย่างระมัดระวังให้ดีที่สุดแล้วยังเกิดเหตุการณ์อันไม่น่าคิด ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุอุปัทวะต่างๆ เรื่องราวทุกข์ใจทุกกายร้อนใจร้อนกายใดๆเกิดขึ้นตามมา อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เป็นวาระของอกุศลกรรมคือบาปประเคราะห์ทั้งหลายที่เราทำมาเนี่ยมันเดินทางโคจรให้ผลส่งผลถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเจ็บใจปวดใจทุกข์ใจ ร้อนรนใจ กัดกุ้มกังวลใจ เศร้าโศกเสียใจพิไรรำพัน เรื่องใดๆที่เกิดขึ้นพลัดพรากจำจาก ทุกอย่างมันจะมีเกิดขึ้นมาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย มันจะมาส่วนจะมากี่เรื่องกี่อย่างกี่ประเภทกี่ปีหนักเบาแค่ไหนล้วนแล้วแต่ไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าใครทำอะไรมาเป็นเหตุปัจจัยของตนเองนะครับแต่ถ้าด้านดีก็คือโชคลาภสุขภาพร่ำรวยเฮงๆปังๆมีโชคลาภถูกหวยโชคลาภร่ำรวยโชคดีโชคงานโชคเงินโชคความรักของอะไรต่างๆที่ดีอ่ะชีวิตมีความสุขอันนั้นก็คือกรรมด้านดีที่เราเกิดขึ้นแต่ถ้าด้านที่ไม่ดีอ่ะมันเขาก็จะรอจังหวะเข้าเสวยเข้าแทรกอายุเกณฑ์ช่วง10ปี10 20ปี30ปี50ปีเลข0ตก0ตก5ตก7ตก3อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับกำลังเลขเหล่านี้มันจะมีตัวแทนของดาวบาปเคราะห์ที่จะเกิดนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า วิบากกรรมหรือเคราะห์กรรมมันจะรอให้อายุเกณฑ์เหล่านี้มาถึงแล้วจะไม่เสวยนะครับแทรกไม่ได้เขาแทรกได้หมดทุกเวลาเพียงแต่ว่าตัวเลขของที่อาจารย์กล่าวไปเนี่ยมันเป็นสื่อสัญลักษณ์ที่สามารถจะนำพาเปิดประตูเคราะห์กรรมได้ง่ายได้เร็วได้มากเป็นการวนล่อให้โอกาสกับอกุศลกรรมหรือบาปเคราะห์ที่เราทำมานั่นเองนะครับแล้วถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรผสมลงร่วมอีกแรงหนึ่งมันจะยิ่งหนักเข้าไปอีก นะครับยิ่งหนักเข้าไปอีกบวกกับเราประมาทใช้ชีวิตไม่มีสติและประมาทและเผลอเลอนะครับมันก็ยิ่งซ้ำเข้าไปอีกนะครับโอกาสก็ยิ่งง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นปีชงอย่างเคสที่อาจารย์จะเล่านะครับเนี่ยเพิ่งเจอมาล่าสุดเมื่อประมาณ3 3 2 3วันอาทิตย์นี่เองคืนวันเสาร์ นะครับเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องปีชงเนาะ ลูกหลานของเขาก็เรียกว่าลูกของน้องที่รู้จัก สนิทกันแล้วก็ของเพื่อนนั่นแหละ อายุเกณฑ์เขาเกิดปีจอนะครับแล้วอายุ20ปีนะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุในคืนวันนั้นเช้ามา ก็เจ็บหนักเข้าโรงพยาบาลก็เสียชีวิตแล้วนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็มีการฌาปนกิจนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับอายุ20เองรถชนอยู่ไม่ไกลบ้านเลยจังหวัดนะครับก็ชนอายุ20ตัวแม่เขาเนี่ย คือปีชวดนะครับเริ่มและครบวันเกิดก็คืออายุ41นะครับจะก้าวเข้าสู่ ปีชงของเขาปีชงยังมาไม่หมดนะเริ่มจะมาแต่แม่เขาเนี่ยก็คือเกิดปีชวดก็คือเกิดเดือนมกรานะครับแต่ทีเนี้ยพอสภาวะการที่จะเริ่มมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มที่จะมาแม่ก็เข้าสู่ปีชงจะเข้าสู่ปีชงคือปีชวดแหละส่วนตัวพ่อเนี่ยคือเป็นพ่อเขาเนี่ยก็คืออายุ45คือเบญจเพสรอบ4แล้วเป็นปีวอกก็คือเป็นปีวอกแล้วก็เป็นปีชงที่กำลังจะส่งผ่านไปยังปีมาเมียที่กำลังจะผ่านไปแต่ยังไม่หมด ยังรอถึงเดือน ตรุษจีนอยู่ก็คือกุมภาพันธ์ที่จะถึงเพราะฉะนั้นวอกก็ใกล้และใกล้จะพ้นนะครับใกล้จะพ้นก็ยังไม่หมดก็เป็นเบญจเพสด้วยเบญจเพส45ด้วยแล้วก็ชงปีวอกด้วยที่มีในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น พ่อเขาเนี่ยที่เป็นปีชงวอกชงแล้วก็เป็นวอกชงแล้วก็มีคาบซ้อนกับ เบญจเพส45ในช่วงของมิถุนาปีที่แล้วกลางปี พ่อเขาก็พ่อเฒ่าก็คือเสียชีวิตไป นะครับเจ็บป่วยแล้วก็ต้องสูญเสียคือการพลัดพรากจากลาการงานการเงินกระทบผันผวนทั้งหมดนะครับแล้วก็ ในส่วนของปลายปีก็คือเนี่ยมกราเมื่อไม่กี่วันหนึ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ซึ่งวันนี้มันจะเป็นตรงกับวันที่13 มกรานะครับเพราะฉะนั้นในวาระเหตุตรงนี้เขาก็ลูกชายคนนี้ก็ได้อุบัติเหตุ นะครับมันก็เลยประดังประเดเข้ามาหลายทิศหลายทางหลายเรื่องนี่ก็คืออายุเกณฑ์ที่เกิดขึ้นคือคนรอบข้างส่วนของน้าของอาจารย์เนี่ยที่เป็นน้องสาวของแม่ของอาจารย์เนี่ยเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกาเขาอายุได้65ปีกับอีก2เดือน ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือเดือนพฤศจิกายน2568นะครับก็ต้อง จากลากันไปโดยกระทันหันอายุ65ปีอีก2เดือนก็เรียกว่าตกช่วงกับ เบญจเพสรอบที่6นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตอายุเกณฑ์เหล่านี้มันจึงมีเคราะห์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ มันมีน้องอีกคนหนึ่งเมื่อปีที่จะเราในฐานะที่เราไปดูดวงด้วยเลยก็จะเตือนคนรอบข้างเสมอ ว่าอันเนี้ยอายุ25ให้เรามาระวังตัวนะตกกับปีชงอีกจะเข้ามาอีกเบญจเพสด้วยให้เรามาระวังก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้องค์ไท้ส่วยเอี้ยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตากระนั้นก็ไปทำงานอยู่ๆพลัดพรากตกจากหลังคาลงมาหลังเรียกว่าต้องรักษาอยู่ค่อนปี นะครับค่อนปีจนกว่าจะเลยวาระของเขาไปนี่ก็คือเกิดเหตุมันจะมีเหตุเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็มีลูกชายของลูกดวงลูกทัวร์ของอาจารย์ด้วยนะครับที่ก่อนหน้าจะได้ไปมูไปไหว้ขอพรพรชะตานั้นประสบเบญจเพสนะครับแล้วก็รถอุบัติเหตุรถชน นะครับแต่ก็ไม่ได้เจ็บหนักไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่ารถก็เสียหายก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นความกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเคราะห์ที่มันมาตรงนี้มันจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดังนั้นนะครับเมื่ออายุเกณฑ์มันมาการไหว้ไถ่สวยยะคุ้มครองดวงชะตาปัดเป่าปีชงนะครับจึงเป็นสิ่งที่เราทำได้ก็ไปทำตามหลักความเชื่อทางโหราศาสตร์จีนแต่นี่มาโหราศาสตร์ไทยล่ะจำถึงใดนอกจากนั้นก็คือการไปร่วมในพิธีไหว้นพเคราะห์สะเดาะเคราะห์สืบชะตาตามวัดวาอารามที่เขามีการไหว้บูชานพเคราะห์หรือการสวดนพเคราะห์นะครับในประเทศไทยนะครับมีทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคในการไหว้สะเดาะเคราะห์สืบชะตาและก็มีการแต่ง กระทงสะเดาะเคราะห์สืบชะตานะครับบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายนอนลงศพอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็อาบน้ำมนต์ทีนี้การว่าทำบ่อยแค่ไหนให้ทำไปเรื่อยๆบางคนทำได้ทุกเดือนก็ให้ไปทุกเดือนนะครับทำทุกเดือนได้ก็ให้ไปทุกเดือนอาบน้ำมนต์ไปบ่อยทำแล้วก็ทำบุญทำสังฆทานบริจาคนะฮะปล่อยนกปล่อยปลานะครับทำบุญทำสังฆทานแล้วก็ ทำกุศลนะครับ ให้จะบ่อยๆตลอดทุกเดือนทำไปจนกว่ามันจะพ้นเกณฑ์ทำไปจนกว่ามันจะเลยอายุเกณฑ์นั้นที่มันอันตรายตรงนั้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ประมาทแล้วขอให้บุญกุศลทั้งหลายและสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คุ้มครองดวงชะตาของเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหนักดักหนักดักเป็นเบาๆไม่เกิดนะครับให้เราปลอดภัยตลอดทั้งปีและตลอดไปอย่ามีอันตรายเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการไปมูไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการคุ้มครองดวงชะตาการไปร่วมในพิธีกรรมต่างๆที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมชะตาเติมน้ำมันตะเกียงอะไรเหล่านี้เราบริจาคโลงศพอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทำนะครับไปทำไปมูไปไหว้ไปสร้างสรรค์เพื่อตัวเองไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นอกจากตัวเองเราต้องเอาตัวเองไปทำนะให้ได้บ่อยที่สุดทุกๆเดือนยิ่งดีนะครับทำไปจนกว่ามันจะพ้นเกณฑ์นะฮะเพราะฉะนั้นในหลักการเหล่านี้ก็อยากจะส่งแชร์เรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บอกเล่าให้ทุกท่านนะครับทุกท่านที่ติดตามดูอยู่คลิปนี้นะฮะได้แนวทางไปปฏิบัตินะครับเพื่อจะไปมูเสริมดวงเองกับตัวเองให้รอดพ้นจาก